สวัสดีทุกคน สวัสดีจ้า ฮัลโหล ตอนนี้ก็รอไก่นะจ๊ะ ซื้อไก่ แวะซื้อไก่ไปให้ลูกชายนะจ๊ะ แวะซื้อไก่กรอบไปให้ไทเกอร์นั่นเองนะจ๊ะทุกคนจ้า นี่ อันนี้นะ
และอีกสองนาทีก็พอแล้วทำหกห้าก็พอแล้วก็
อืม ฝากร้านไหมคะ ไก่กรอบๆนะคะ ไก่กรอบค่ะ คุณผู้ชม
ค่ะ ไก่ย่างห้าดาวหน้าตลาดผู้ใหญ่ขุยนะคะ
โอ้โห ทอดใหม่ๆนะคะ กรอบๆจ้า ส่งบริการส่งถึงบ้านเนาะ
ค่ะ
โอเค
ได้เลยค่ะ
นี่นะคะ เบอร์นี้นะคะ โทรมาหรือว่า add ไลน์นี่นะคะทุกคน โอเคจ้า ขอบคุณค่ะ อิ่มหรือยังครับ อิ่มหรือยังครับ โอ้โห นี่นะครับ ไก่ของไทเกอร์นะครับ มีแต่เรื่องเนื้อๆให้นะ โอเค อืม อืม อร่อยมากเลยครับ ไก่ห้าดาว แป้งหนาไปหน่อยนะครับ โอ้โห แป้งหนาหนาโอ้โห อืม อร่อยมากไหมครับ อืม แป้งหนาไปหน่อยนะครับ ต้องเอาแต่เนื้อให้ลูกนะครับ อันนี้แป้งนะครับ เอ๊ะ จนซัด หืม ไทเกอร์จนซัด นกนิก อืม โอเค นกไอพีเซนนะ